สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีตัวปืนนะครับอีกหนึ่งกระบอกที่เรียกว่าผมชอบมากๆนะครับก็คือปืนกระบอกนี้ CZ P สิบ S จับถือปืนทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับตรวจเช็คในลำเพลิงว่าไม่มีรั่วนะครับโอเคปืนปลอดภัย ก็เดี๋ยวจะลองมาดูนะครับรีวิวเบื้องต้นนะครับของปืนกระบอกนี้กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเคยได้จับสัมผัสเนี่ยก็คือเป็นตัว CZ P สิบสี่ นั่นคือตัว Compact แต่ตัวนี้เป็นตัวไซส์ Sub Compact นะครับก็คือตัว S นะการจับถือก็กระชับมือดีนะครับโอเค การเหนี่ยวไกนะครับตัวนี้ก็จะมีไกเนี่ยเป็นระบบไกสองชั้นนะซึ่งไกเนี่ยผมยอมรับนะครับว่ามีความคมเนี่ยมากกว่าปืนกล็อก นะเล็กน้อยนะครับชอบระบบไกของเขานะครับหลุดคมเนี่ยได้ดีกว่านะยิงแล้วนะครับรู้สึกว่ามีความแม่นยำเนี่ยสูงกว่า นะเพราะว่าไกที่นิ่มนวลนะครับแล้วหลุดคมเนี่ยได้ดีกว่า นะโอเคครับทีนี้เรามาดูที่สเปคตัวปืนนะครับตัวปืนเนี่ยน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัม นะโดยประมาณนะครับแบบที่ไม่บรรจุตัวลูกนะครับ นะชั่งเนี่ยก็คือประมาณอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมนะ โอเคความยาวนะครับของตัวปืนนะครับยาวตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง นะประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ อ่า สิบเอ็ดจุดหก นะอันนี้ก็คือวัดนะครับจากตลับเมตรนะโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่มีความยอดเยี่ยมนะครับมากๆนะตัวโครงเนี่ยเป็นโครงเรียกว่าเสริมใยแก้วแข็งแรงนะครับเป็นพิเศษ นะเป็นพิเศษเลยนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับก็ใหญ่นะครับแข็งแรงดีมากนะ ตัวแม็กนะครับบรรจุได้สเปคก็คือ สิบสองบวกหนึ่ง ในลำเพลิงนะก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับในชั้น sub compact นะครับแบบนี้ จับได้สบายนะครับปลดได้อย่างดีมากๆนะเรียกว่าสบายเลยนะครับโอเค ต่อไปนะครับดูที่คันค้างสไลด์บ้างนะก็จะมีคันค้างสไลด์เนี่ยอยู่สองฝั่งนะครับซึ่งก็จะเป็นเหล็กนะครับแท่งเดียวสอดตลอดไป นะก็ใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับที่เหลือก็ลองยิงทดสอบดูนะครับโอเค
ครับผมต่อไปนะครับก็จะลองนะครับเอาเจ้าตัว CZ P สิบ S นะครับกระบอกนี้ยิงทดสอบนะครับกับเป้ารูปคนเนี่ยระยะประมาณสักเจ็ดเมตรโดยประมาณนะครับยิงทดสอบดูเรื่องของกลุ่มกระสุนก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกลุ่มปืนเดิมๆของเขาเลยนะลองดูนะครับว่าศูนย์เนี่ยตรงไหมนะครับโอเค จำนวนห้านัดนะครับ พร้อมครับ
เขาเข้าใจ แต่เขาบอกผมเก่าแล้วเขาเลย
โอเคยิงจบนะครับทั้งหมดห้านัดนะมา นัดที่หนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ชิงกับน้ำหนักไกลนะครับแวบมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าสี่นัดที่เหลือนะครับก็จะอยู่กระจุกอยู่ตรงนี้นะกลุ่มเนี่ยน่าจะประมาณสักนิ้วเศษๆนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตัวปืน CZ P สิบ เอส นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับเยี่ยมเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทดสอบสมรรถนะของปืนนะครับ CZ P สิบ เอส ด้วยการยิงเพจเหล็กนะเล็กๆหน่อยนะครับประมาณสักฝ่ามือหนึ่งกระสุนเนี่ยสามนัดสามเป้านะครับ วัดกันไปเลยว่าจะโดนไหมนะครับมา
เป้า ก็บอก
โอเคครับ
ก็บอก
CZ P สิบ เอส
อืม
เรียงจากขวาไปซ้ายแล้วกันนะครับเป้าใหญ่ก่อน
โอ้ย
นะ
หนึ่งสามแล้ว เข้าอ่ะเหี้ยที่ที่หลังเนื้อหัน
โอเคก็ ทั้งสามนัดนะครับยิงช้าๆยิงแต่ปานีตนะครับเล็งประมาณสักใต้ฐานเพจนิดหนึ่งก็โดนครบทั้งสามนัดเลยนะครับโอเคถือว่าเป็นปืนที่มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ก็เป็นเหลือง
นะครับเป็นคิวทดสอบของเจ้าของปืนนะครับน้องเอ็มนะกับปืน CZ P สิบ เอส ระยะประมาณเจ็ดเมตรนะครับยิงเป้าวงกลมทางด้านซ้ายมือนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง
พร้อมครับ ไปไหนเลย
โอเคยิงจบนะครับปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับปลดแมกกาซีน นะเดี๋ยวไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนครับตัวเป้ากัน
กระตุก
โอเค
ไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรฮะ อันนี้นัดที่หนึ่งผมเห็นอยู่ นะครับ แต่ว่าสองนัดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลย นะฮะน้องเอ็มรับปืนมาโทษนะฮะปืนกระบอกนี้ยิงไปกี่ครั้งนะครับ
ครั้งเดียวครับผม
ครั้งเดียวนะแต่ด้วยที่เรื่องของไกที่คมนะแล้วตัวปืนที่มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ทำให้ได้สิบไปนะครับสองเม็ดเลย นะตรงนี้ก็อาจจะเรื่องของการเหนี่ยวไกการฝึกฝนนิดหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับน้องเอ็มครับครับผมครับพร้อมแล้วเริ่มยิง
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค ยิงจบปืนเคลียร์นะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนกันครับมาเลย ห้านัดนะครับอ่าโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า อยู่ครบนะครับนะน้องเบิร์ดความรู้สึกตอนยิงปืนกระบอกนี้เป็นไงบ้าง
ก็ มีความรู้สึกว่าไกคมดีครับ แต่ว่าเอ่ออาจจะด้วยฝีมือครับ
ไกลคม
เลยยิงไม่เข้าเป้า
ครับ อืมโอเคฮะ
ครับ <chuckles>
ผลงานก็ถือว่าถ้าเป็นตัวคนก็ยังโดนอยู่
ครับผมครับ
นะแต่ว่าในเรื่องของการบีบกลุ่มกระสุนก็อาจจะต้องเพิ่ม
ครับต้องพัฒนาครับ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากนะครับน้องเบิร์ต
ครับต้องปรับพัฒนาครับครับ
ครับผม โดนนะครับแผ่นที่หนึ่งนะเยี่ยมเลยสุดยอด ไม่ธรรมดาฮะเจ้าของปืน สองโดนครับโอ้โห โอ้โหพลาดนะครับของการทดสอบปืนกระบอกนี้ผมจะยิงกับเพจเหล็กเนี่ยผมยืนเนี่ยก็คือสุดสนามของที่ภูมิไพลินนะครับแล้วก็เป้าเพจนู้นนะครับไกลๆเลยนะสุดสนามนะครับก็ลองลองยิงดูนะผมใส่ไปสามนัดดูว่าในสามนัดเนี่ยจะโดนไหมนะครับมาพร้อมแล้วนะครับ CZ P สิบ เอส มาครับพร้อมแล้วเริ่มยิง นัดเดียวนะครับโอเค ปืนเคลียร์นะครับภายในนัดเดียวนะยิงโดนเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับปืนกระบอกนี้โอเคขอบคุณมากนะครับ